เครื่องบินรบอัจฉริยะจากสวีเดนที่หลายประเทศทั่วโลกจับตามอง ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Saab JAS สามสิบเก้า Gripen เวอร์ชัน C D ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุค สี่จุดห้า เจเนเรชัน Gripen C และ D แตกต่างกันตรงที่รุ่น C เป็นแบบที่นั่งเดียวส่วนรุ่น D เป็นแบบสองที่นั่งใช้สำหรับฝึกนักบินหรือปฏิบัติภารกิจที่ต้องมีผู้ช่วยควบคุมระบบการรบ ระบบอาวุธหรือการสื่อสาร ประเทศสวีเดนต้องการเครื่องบินรบที่ไม่เพียงเร็ว แต่ยังต้องฉลาดคล่องตัวและรองรับการรบในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบินในภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ป่าหรือแม้แต่การขึ้นลงบนถนนหลวงโดยไม่ต้องพึ่งพารันเวย์ขนาดใหญ่แบบเครื่องบินรบทั่วไป Saab JAS สามสิบเก้า Gripen ได้รับการออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาแต่ทรงพลัง ใช้เครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง ที่ดัดแปลงจาก General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ ของอเมริกาให้แรงขับประมาณ แปดสิบ กิโลนิวตันทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองหรือราวๆ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอน Gripen ไม่ได้มีดีแค่ความเร็วแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำยุค เช่นเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ แบบ Pulse Doppler ที่ตรวจจับศัตรูได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบของประเทศพันธมิตรอย่าง เอ็น เอ ที โอ ได้อย่างไม่มีปัญหา สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Gripen แตกต่างจากเครื่องบินรบประเทศอื่นคือ ความยืดหยุ่นของมันครับ Gripen สามารถเปลี่ยนบทบาทการรบได้ภายในไม่กี่นาทีเช่นจากภารกิจโจมตีภาคพื้นดินไปเป็นภารกิจสกัดกั้นทางอากาศหรือภารกิจสอดแนม ตัวเครื่องสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศ ไอริส ที เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไปจนถึงจรวดอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มาเวริก หรือระเบิดนำวิถี จี บี ยู แบบต่างๆ Gripen ยังสามารถใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแบบเมทิเออร์ได้อีกด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ เรามาดูความสามารถที่คนไทยรู้จักกันดีบ้าง เพราะประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้ Gripen C D อย่างเป็นทางการ กองทัพอากาศไทยได้สั่งซื้อ Gripen รุ่น C D มาใช้งานทั้งหมด สิบสอง ลำและเริ่มใช้งานจริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาโดยมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่ฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานีเครื่องบิน Gripen ไทยถือว่าปรับแต่งได้ตามความต้องการของไทยโดยเฉพาะ เช่นระบบลิงก์ข้อมูลลิงก์ทีที่พัฒนาร่วมกับระบบลิงก์ สิบหก ของ เอ็น เอ ที โอ ความน่าสนใจคือ Gripen ของไทยสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน เรือรบ หรือแม้แต่เครื่องบินเตือนภัยทางอากาศ Saab สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ได้แบบไร้รอยต่อทำให้เกิดการรบแบบ Network Centric Warfare ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญยกย่องคือ ต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบอื่นในระดับเดียวกัน ตัวอย่างเช่นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงในการบินของ Gripen C D อยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่า เอฟ สิบหก หรือ Eurofighter ทั้งยูหลายเท่าตัว ระบบซอฟต์แวร์ของ Gripen ยังเปิดให้สามารถปรับแต่งได้ง่าย ทำให้ประเทศผู้ใช้งานสามารถอัปเกรดได้เอง หรือพัฒนาระบบเสริมเพิ่มเติมได้โดยไม่ต้องรอผู้ผลิต ซึ่งตรงข้ามกับเครื่องบินรบบางรุ่นที่ถูกล็อกซอฟต์แวร์อย่างเข้มงวด ถึงแม้ Gripen C D จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล Gripen เพราะตอนนี้มีรุ่น Gripen E F ที่มีสมรรถนะสูงกว่าแต่รุ่น C D ก็ยังเป็นกระดูกสันหลังของหลายกองทัพอากาศในยุโรป เช่นเช็กฮังการีและแอฟริกาใต้ อีกหนึ่งเหตุผลที่ประเทศเหล่านี้เลือก Gripen ก็คือการซ่อมบำรุงที่ง่ายใช้เวลาน้อยและไม่ต้องใช้ช่างเทคนิคจำนวนมาก การเติมเชื้อเพลิงเปลี่ยนอาวุธหรือแม้แต่ตรวจเช็คระบบต่างๆสามารถทำได้ภายใน สิบ นาทีทำให้เครื่องพร้อมรบได้ตลอดเวลา การออกแบบปีกแบบ canard และ delta wing ก็ช่วยให้การบินมีเสถียรภาพสูง พร้อมความสามารถในการเลี้ยวแบบแคบๆและบังคับทิศทางได้รวดเร็วซึ่งเหมาะกับการสู้รบแบบ dogfight หากพูดถึงการใช้งานจริง Gripen เคยเข้าร่วมภารกิจรบจริงใน เอ็น เอ ที โอ มาแล้วเช่นภารกิจในลิเบียโดย Gripen ของสวีเดนได้ใช้บินลาดตระเวนตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกองกำลังภาคพื้นดินและสนับสนุนการโจมตีเป้าหมายจากอากาศ และถ้าคุณสงสัยว่าแล้ว Gripen C D ยังทันสมัยอยู่ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า คำตอบคือยังทันสมัยครับเพราะตัวแพลตฟอร์มถูกออกแบบให้รองรับการอัปเกรดได้อีกหลายปีมีแผนรองรับการใช้งานไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ ขึ้นไป จุดขายสำคัญที่ทำให้ Gripen C D ยังไม่หลุดกระแสคือความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ความคล่องตัวและค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เช่น เอฟ สิบหก Mirage สองพัน หรือแม้แต่ Rafale Gripen C D ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเครื่องบินรบที่ใหญ่ที่สุดหรือแรงที่สุด แต่มันเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องบินที่ชาญฉลาดที่สุดในสนามรบนั่นคือหัวใจหลักที่ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้มัน แม้จะมีตัวเลือกอื่นที่ดูหรูหราหรือไฮเทคกว่าก็ตาม ทั้งหมดนี้ทำให้ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen C D กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่คุ้มค่าที่สุดในโลกขององค์การทหารยุคใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Trending Car ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าคุณชอบเทคโนโลยีล้ำยุคไม่ว่าจะเป็นรถยนต์อากาศยานหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่นี่คือที่ของคุณ